ผมขอโทษ
งานนี้
บะลงมา
เอ็กดัมซิ่งครับ กลายเป็นเอ็กดัมปิ้งมาแล้วตอนนี้
ผมขอโทษ
มึงถ่ายยูทูบดีๆมึงไม่ยอมมึง
ฮะโอ้กูสงสารพี่เหลา
ก็ ก็ช่วยเหลือกันครับไม่เป็นไร
สงสารพี่เหลาเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดา
มึงไม่เห็นสงสารกูเลย
เป็นเรื่องธรรมดา
อยากมึงอยากได้คลิปมึงก็ไม่บอกเลยเอ๊ะ
โอ้พี่ใครอยากจะอยากให้มันติดเนาะ
ไม่ขึ้นหรอกครับต้องเอารถหนัก
ครับกับสวัสดีครับผม
อ่าเป็นเรื่องธรรมดา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดำสิงครับ
ของงานดินครับ มีจม แต่ว่ามาจมถูกเวลาซะด้วยดิ จมถูกเวลาเวลาเนาะเอ็กเนาะวันนี้มีเราสองช่องนะ
เออใช่ถ้าไม่ลงวันนี้ยุ่ง
อืม
ถ้าเอ็กลงก่อนที่เกมเลยนะ
อ่าเฮ้ยไม่ทันแล้วเอ็กลงไปมันก็ไม่ทันพี่หรอก
ฮะ เฮ้ยเน็ตพันกว่าบาทเร็วอยู่
เดี๋ยวต้องปั๊มกัน
ผมขอโทษ ไม่พี่ที่แรกมันถอยมาได้แล้วนะแล้วกำลังรถมันหมด
อ๋อมันดูเด้
แล้วมันหยุดชะงักอืมมันหยุดชะงัก
ผานหน้ามันเอาขึ้นสุดแล้วผานหน้ามันเกี่ยวอยู่เนาะ
สงสัยว่าไหนห้องใหญ่ปะ
ฮะบอบอมืออื่นมาเก็บก็แล้วให้มาเก็บมืออื่น
พื้นเราใหญ่ของไปอย่างครับ
เอาเอาไว้ตะโต๊ะ
อามเดี๋ยว
เก็บของไปน้ำ
เผาฝั่งมันจะขาดด้วยฝั่งมันเคยขาดแล้ว
เอาไว้ตะโต๊ะอย่างเดียวแก๊สรถเดินกลับบ้านหมด
เผาหลัง เคยขาดแล้วดิ
มันบ่มีคนนอนเด้
ขาดตั้งนานแล้วเขาเปลี่ยน เราไปเอาโซ่อยู่
มีอะไรไหม มีไม้มีขอนเอามาวางนี่น่าจะไก่ขึ้นได้เลย
พี่จะเอาอะไรมัด <laughs> ไม่มีโซ่คือเก่า
นี่โซ่เราเปล่ามันก็ดึงเขือนนี่
เดี๋ยวไปเอาโซ่
ผมจับขับจมเองครับ
เดี๋ยวเอฟครับ ช่วยงานช่วยงาน
เดี๋ยวไปเอาโซ่
ไม่ได้แล้วฟรีแล้วไปหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ ไม่มาเอา
พอ
สนิทสนิท
พอเฮ้ยทำเอ้ย
เอาล้อโซ่ดีกว่า
ล้อโซ่ดีกว่า
น้ำมันได้เติมหรือเปล่าไม่รู้เมื่อเช้านี่
โอ้ได้ทั้งสองวันเติมก็ร้อนหนึ่ง
บอก
ผมขอโทษ
ไหนไอ้ตัวข้างหลังนี่เลยนี่
ผมขอโทษ
นี่ก็เบรกแล้วครับ
ไหนไอ้ตัวข้างหลังนี่
ฮะ
จับ
มาช่วยก่อนมาช่วยก่อน
หน่วยกู้ชีพครับ โอ้มาแล้วกู้ชีพมาแล้วโอ
โอ้
ใครวะ
้ย
ใครวะใครวะ เฮ้ยล่อล่อล่อไปจมนู่นล่อไปจมนู่น
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เอาแค่ยืมแค่โซ่เอารถไถมาเลยไหม
นี่เป็นไงเนาะ
เขายืมแค่โซ่
เอาแค่โซ่ไม่ได้เอารถไถ
นี่ครับ
ทำไมเยอะเย้ยแล้วอ่ะ
อันนี้นะ ถือว่าน้ำใจครับ
โซ่
เอาถอยหลังครับ
นี่แหละ
เอาดึงถอยหลังครับ
ถอยหลัง ถึงครับพี่
ดันเจ้าเจ้าอ้อมไปดันทางหน้าได้บ่ เจ้าอ้อมไปดันทางหน้าได้บ่ อ้อมอ้อมไปดันทางหน้า
ครับ
ไหนละโซ่อะ ไหนละโซ่
โยกไปใส่ดินมาของผมได้ดินเที่ยวนึงไม่เป็นไร
สอนพี่อ้ำ ฝากถือหน่อย เฮ้ยอามถือ
ไอ้หนุ่มเสื้ออะไร ก่อนไหน
มัดกันนั่นได้ป่าวะ
คุณแม่เกาะนั่นแหละเกาะเกี่ยวนั่นแหละเออนั่นแหละมันมีหูนั่นเดียว
มีรูไหม
มี
นี่เข้าไม่ได้
ข้างล่างข้างล่างเกาะข้างล่างไหม
เออเกาะข้างล่าง
เอาตะขอเกาะข้างล่างไหม
ล่างมันหนีบเด้อ ได้ไหม
ขับเองจมเองนักเลงพอเอ็กดัมซิ่ง
เอกดำซิ่ง
กระดาษลัด
ว่าผมแหงลงเด่นครับว่าเป็นอย่างเลย ผมเริ่มเด่นได้ขี่โตเลยเด้อ
<laughs>
ว่าน่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเกาะโซ่ให้เจ้าเอกครับ อีกอีกอีก อีกหน่อยอีกหน่อย โอเค หลุดไหมล่ะ อ่ะ พร้อมเออเออเออน้ำปัก
โอ้ โอ้โอ้ มามามา
<laughs> เบาเบาเบา <laughs> ลากไปทิ้งเลย <laughs> ยังแรงอ่ะ
โอ้แรงจริงๆเลย โอ้
เออ
เอาเจอเอ็กเด
บอกบอกว่าไม่ต้องใส่เกียร์บอกแล้วเอ็ก
เอ๊ะขับไปใหม่เลย ขับไปใหม่เลย
พอพอเศร้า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  เหนื่อยเลย
เอา
โอ้ไปยืมแต่โซ่ครับแกบอกโซ่อย่างเดียวไม่พอ
โอ้ยืมแค่โซ่ไหม
ถ้าลากถ้าลากไปเอานมกับหลวงพ่อไว้ก่อน
<laughs> จมครับเรียบร้อยค่อยขอโทษ ยืมแค่โซ่เอารถไถมาเลยงานเนี้ย หก หกครับหกเอ็มหกศูนย์สี่ศูนย์ ป้าดูท่อวะ อืม
ครอบครัวคูโบต้า รถเกี่ยวแกสองคันคูโบต้า โอ้มันไส้
เออ เฮ้ย ของขึ้นว่ะ ทำรถจมแค่นี้ของขึ้น
โอ้ระเบิดหมดเลย
ตายจริงแล้วเนาะ
ไม่มันดัดลง
อะไรดีวะ
มันดัดลง
ลงมาดีๆวะ
เอ๊ะจะทำรถเขา
ใครขับเจ้าเหรอ
ผมครับ
ผมขอโทษเอ็ก
ผมขอโทษ
ผมปิดไปแล้ว
ผมผิดไปแล้ว
ผมจมสองรอบแล้วทุกคนก็จม ทำเองใส่เอง
เฮ้ยวันนี้เราเป็นแชมป์เว้ย
ทำไม
จมสองรอบไง
เออ
เออเราขึ้นเองด้วย
เฮ้ยพี่บอยเป็นแชมป์เว้ยจมพร้อมสายนะสายหลุดพร้อม
เราเอารถไปใส่มาเก็บเอาเก็บ
เรา
เครื่องครัวเราเดี๋ยวลงเอาไหน
ไม่เราจมแบบน่ารักแต่พี่บอยจมสาหัส
เดี๋ยวเราตัวกันโอ้เก็บตินบอก
อย่างยับว่ะ เสียบอยอ่ะ
ดูแต่
ฮะ
หัวเนี่ยมีแต่กินในอะไรนะ
ตัว
เต็มเลยเนี่ย
หาดูดิ
เออเหนียวเลยเนี่ย
หัว โอ้ยยายล้ม
นี่มันเป็นไม่ถึงนี้ ทำไงนี่
วันนี้ผมยอมแพ้พี่
ฮะ
ผมยอมแพ้
ต้องยอมต้องยอม คือขนาดนั้นขี้เลนทั้งนั้นเลย
ทีแรกทุกสาปูปูไปเรื่อยๆนะทีแรกพี่เรากองไว้ตรงนั้นเนาะเราอุตส่าห์จะเออไปดันให้มันออกออกออกกันนู่น
ต่อให้ก่อนเลย
อะต่อให้ก่อน
ไม่ไปพร้อมกันนี่แหละเดี๋ยวเราเทสเทสเทสไปด้วยกัน
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเอารถขึ้นรถใครรถพี่บอยไง
กลับไปเลย อืมมันทางมันดีอยู่อะเปิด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 
เดี๋ยวเราเทสเทสเทส
เพราะว่าเราขึ้นเดี๋ยวเราก็ต้องเอาลงอีก
พี่อยู่นู้นมันลงง่ายเนาะมันมีที่ลงก็ขึ้นรถพี่บอยมันได้สบายเนาะ
เอาแบบสะดวกเราดีแหละไปปื๊ดเลย
เราสู้แบบ เทสเทสเทสไปดีกว่า
ไปเข้าบ้านก่อนแล้วนี่ไปแต่งตัวก่อน
ฮะ แล้วก็ไปเก็บของไป แบบบอกเดี๋ยวไม่บอก
ไอ้รถพี่อะไรขึ้นของแล้วผมจะกลับบ้าน
พี่ พี่อาวุโสก็ไปบอกหลวงตาเถอะ
เออ รับยำอ่ะ
ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ